ครับเห็นไหมครับ
แปดสามสี่นี่มาจากนู่นละจ้าจ้าลุ่มลำพูออฟโรด
มหาชัยก็มานะครับ
อาร์ พี สี่คูณสี่ไล่ตะโกนเลี้ยม
นี
เมีย่ด่าให้มาแข่งโอ้โหเมียแม่งโคตรใจดีเลย
<laughs> มาแล้วจะมาแล้ว
ขอบคุณฟาดกันแล้
ชมได้ครับชมได้มาแล้วครับ
วห้าสิบลำหน้าไปเล็กน้อย
โอ้
เดี๋ยวก็รู้
ไล่ตะโกนลิ้นไปนะโอ้โหมันต้อง
เดี๋ยวก็รู้
โอ้โห
กูว่ามึงลงแม่ง open ดีกว่าวะไอ้
โอ้โห
โอ้โห
ช้างขับขนาดนี้
งามไส้เลยมันไม่ใช่ทีมนะแบบนี้แม่งฟาดกันเนี่ย
โดดโหดนะวะ มันใช่งานวัดไปเลย
มันน่าจะเป็น open แล้วอย่างเงี้ยมันขับขนาดนี้กูกลัวแล้วเฮ้ยตายตายตาย
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยกูไม่ยอมกูไม่ยอมเหมือนกันเลยเว้ยเอาละเว้ยอ่าหนึ่งนำไปแล้ว
โอ้
ดูมันลอยสิครับ
ห้าศูนย์ไปแล้วโอ้โหเฮ้ย
ไปแล้วครับ
บอยบอยไอ้บอย
ยังไงวะ
ไอ้บอยเสียงหมูแม่งทำนี่
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหดูครับมึงกูไม่รอเพื่อนเลยเว้ย
ในหัวโดด โอ้โห เสียจอมโอ้ยโอ้ย
ชิบหาย
เอ้า
ใจเย็น
ว่าไงชื่อ
มันตาม
ใจเย็น
เสียง
กันมาได้อยู่โอ้โห
เอา
ดู
เรา
เอา
จังหวะนี้
มาได้ครับ
เอาแล้ว
เฮ้ยมึงรอกูด้วยมึงรอ
เรามาได้ครับ
เฮ้ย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 
กูด้วยทีมเดียวกันเว้ย
อาจจะลงบ่อแล้วนะครับ
ทำไงกันเนี่ยแล้วมันขับอะไรมึงหาโคเดเวอร์เดี๋ยวมันเอามึงเปล่าน่ะ
ลงบ่อแล้วครับ
เออมึงรอเพื่อนด้วยเฮ
ไปดูครับ ดูใกล้ๆครับ
กูเห็นไอ้โคเดเวอร์แม่งหน้าซีดจริงเดียวนะ
้ย เฮ้ยมีเซมีเซเอาละครับมึงลงหลุมขับรถตกกระปรกแน่
ไปดูครับ ในหัวลงไปแล้วครับ
มันลงไปแล้วครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูมันจะวิ่งไหม
เอา
ท่านผู้ชมอย่าเข้าในสนามนะครับ
ชมกันดูครับ
อย่าวิ่งตัดลายนะครับอันตรายนะครับ
ใช้เฉพาะทีมนักแข่งนะครับ และแข่งพอเท่านั้นนะครับ
ดูครับทางนู้น ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น เย็นเย็นครับ
อ่าอย่าเดิน อย่าเดินตัดลายนะครับอย่าเดินตัดลายนะครับให้นักแข่งช่วยกันในทีมของเขานะครับห้ามเข้าลายสนามนะครับ ยกเว้น driver กับ
ใจเย็นครับ
co-driver เท่านั้นในเขาช่วยเหลือตัวเอง
ด้านนู้นก็ วินเหมือนกันครับ
ดูครับต้องสั่งการกันแล้วครับตอนนี้ต้องสั่งการกันแล้วจะเอาเพื่อน ไอ้คันแรกต้องไปก่อน แล้วตามด้วยคันหลังเพื่อนช่วยเพื่อน
โอ้
ถ้าเพื่อนไม่ช่วยเพื่อนมึงทิ้งกูแน่นอน
โอ้ ลงมาแล้วครับเสี่ยจอม โอ้ลึกพอลึกพอสมควรนะครับ
ดูครับดูครับดูเขาวางแผนยังไงครับ
ครับในสนามครับท่านจันทีครับเชิญที่เต็นท์
ไปแล้วครับวินขึ้นไปแล้วครับ วินขึ้นไปแล้วครับ ไปแล้วครับในหัวไปแล้วครับ ใจเย็นเสี่ยจอม
ศูนย์แปด
ขึ้นไปเลย
ศูนย์แปดคันแรกมาแล้วจ๋าจำ
เออ เยี่ยม
อีสุด
พอพอเว้น
สุดเมียด่าให้มาแข่ง
เอา
โอ้โหเมียแม่งโคตรใจดีเลยด่าให้มาแข่ง
เอาทางนู้นทำไมได้ถอดเสื้อ
มันจะเอาเพื่อนขึ้นมาได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูกันครับ
อ๋อ
โอ้โหมีแต่เล็กน้อยโอ้ยน้ำมันเยอะครับท่านผู้ชม ต้องวางแผนกันอย่างดีนะครับ
เอาเอาเสี่ยจอมเอาไม่ยอมเอา
ผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องห้ามเข้า
เอาน้ำเดือดแล้วเอาเสี่ยจอมขึ้นได้ครับ
ในลายนะครับ
ขึ้นได้ครับผม
อันตรายนะครับคู่นี้แข่งประเภททีมนี่
โอ้โห ไป
โอ้ย
ไป
ให้นักแข่งกับ co-driver ทั้งสองคันช่วยกันช่วยตัวเอง
เมียด่าให้มาแข่งนะครับ สงสัยเมียด่าแรงไปหน่อย โอ้โห
มาแล้วจ้าจ้า
ขับเหมือน โมโหโกรธใครมาครับเสี่ยจอมสงสัยโกรธเมียเมียไล่ให้มาแข่งนะครับ
ศูนย์แปด ในหัวด้วย
จะตายที่คืนบอกว่าถ้ามึงเข้าไม่ได้นะ
เยี่ยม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 
โอ้โหเอาสามสี่เอาลากเพื่อนไปด้วยเอ้ยเพื่อนกูจะรอดหรือเปล่าว่าคันหลังเว้ย
ไปไปใจเย็น เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้โห
สามสี่เอามาได้เอารอเพื่อนอีก
หลักมันทำใกล้ไปหรือเปล่า
อ้าวมาแล้วครับทีนี้
โอ้แชมป์ล้มหลักนะครับเรา
โอ้ ย ได้หัวด้วย
เอาเอาใจเย็นใจเย็นอย่ายอมใจเย็น
มาแล้วจ้าจ้าลุ่มลำพูขับรถสกปรกล้างรถสักหน่อยล้างล้อเว้ยเอามึงลงไปก่อนเดี๋ยวกูตามหลังเอา
ไปโอ้น้ำธรรมดาครับ สบายสบายครับโอ้โห
โดน
โดดไปอย่างโหดเลย
โอ้โหบานครับน้ำบานเลยครับท่านผู้ชม้
เสียจอมนี่ โอ ย
โอ้โห โอ้โห
เข้าเส้นครับเราเข้าเส้นครับ
ดูครับลีลาการขับนี่มันน่าจะรุ่นโอเพ่นเลยนะเนี่ยปัดว่า
แหม
มันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ในสนามครับในสนามครับขอเชิญที่กองอำนวยการหน่อยครับเพราะว่า
โอ้ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้น เราเข้าเส้นนะครับ
นายสนามกับที
ไปแล้วครับในหัวขึ้นไปข้างบนแล้วครับ
สีหน้าสีหลังเชิญที่เต็นท์กรรมการด้วย
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งยัง วินขึ้นไม่ได้นะครับ โอ้โหโดดลงเนินในหัว
โอ้โหดอกนี้
โอ้ย
ตรงไหนก็ได้แต่ว่าอย่าบังเพื่อน
ครับเหมือนโกรธเมียมานะครับ ลงมาเรียบร้อยครับ
เอ่อ
มาเลยนี่
ลงมาแตะเวลาเรียบร้อยครับ
co-driver ต้องตูดหลุดจากเบาะแล้ววิ่งมาหยุดเวลาเท่านั้น
ช่างเล่ลงมาแล้วครับอาจจะมองไกลหน่อยนะครับ
โอ้วิ่งย่องมาครับเหมือนย่องเบาเลยมึง
เรียบร้อยครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูคู่แข่งเรานะครับ
โอ้ย
เอ้า
เรียบร้อยครับเราเข้า
ในหัว
เข้าเส้นชัย
เส้นครับลุ่มลำพูออฟโรดครับ
ด้วยนะครับนี่ ถึงว่าแล้วทำไมมันขับขนาดนี้
เอามาดูมันลุ้นกันว่า
ลูกพี่ใหญ่ลูกพี่ใหญ่ขับเองเลยนี่
นี่ครับ
บอกกับลูกน้องไว้ว่ามึงขับไม่ดีมึงตายเลยนะ ในหัวเอาตายเอาไอ้ขนุนเป็นอะไรอ่ะเขียนหมูเล่น
อ่าลงลงที่ตมเล่นครับมุดที่ตมเล่น
อาจจะมีปัญหาเรื่องวินนะครับ คันนี้
มันยังไม่ขึ้นมาเลยหรือไง
ยังไม่มีไอ้คนนะเว้ยไม่ใช่ปลาไหล
วินเราดีครับพี่วินเราดี
เอารถออกไปเลยครับ
ฮ่า ตื่นเต้นเหมือนกันนะ
ดูครับ
โอ้ยเสี่ยจอมดิ้นจน
จะยอมไม่ยอมครับจะยอมไม่ยอมเดี๋ยวดูกันครับ
น้ำเดือดปุ๊บปุ๊บเลย ตอนพูดอยู่นอกสนามบอกว่าไปใจเย็นๆว่างั้น พออยู่ในสนามนี่คนละเรื่องเลยครับ
ห้าสิบกับห้าสิบหนึ่งครับนั่นแหละครับ
เมียด่าให้มาแข่งนะครับ แน
ห้าสิบคัน่หน้า ห้าสิบหนึ่งคันหลัง โอ้โหผู้นำแม่งจมสมิธเลย
อ๋อยอมแล้วนะครับ อ๋อยอมครับยอม
แล้วกูจะไปได้ยังไงห้าหนึ่งบอก
วินมีปัญหานะครับ
โอ้ท่านผู้ผู้พาจมน้ำซะแล้ว
ดี เอ็น เอฟ ไปนะครับ
โอ้อย่างนี้ก็มีด้วยท่านผู้ชมคนนะครับไม่ใช่เอียน
อ๋อมันติดแล้วครับ
ดูเขาจะเอาขึ้นไหมครับ
ตอนนี้ถอยกลับนะครับ ดี เอ็น เอฟ นะครับ
ห้าศูนย์จะขึ้นได้ไหมครับ
ถอยขึ้นก็ยากนะครับ
ต้องดูครับวิ่งต้องแรง
มันเอียงนะครับ
อ่า
พี่อ้วนวางยาไว้นะครับ จะออกก็ยังยากนะครับ
Open ครับ Open
รุ่นนี้เป็นแข่งรุ่นทีมนะครับ
Open ต่อด้วย
โอ้โห
Modify นะครับ สี่ เอส เอส เราต้องให้เหลือ สอง เอส เท่ากันทุกรุ่นนะครับเพื่อจะได้จัดเวลาได้
โดดขยงเลย
ว่องไวขึ้นนะครับ เอา
ต้องใช้ แมคโครแล้วปลาทวดไม่ไหวครับ
ต้องใช้แมคโครกู้แล้วนะครับ
ห้าศูนย์ตัวนำท่านผู้นำพาลงตมแล้ว
เบอร์ห้าสิบกับเบอร์ห้าสิบเอ็ดนะครับ
ขึ้นไม่ได้
ไม่ทราบว่าชื่อทีมอะไรนะครับ เก่งทุกทีมครับ
สี่มันเป็นอ่า
พี่อ้วนใช้แมคโครยกออกนะครับ ดี เอ็น เอฟ ครับ ของเราแตะเวลาเรียบร้อยครับ
เรียนนะครับแจ้งมาว่ามีของฝากจากสปปลาวน้ำใจชาวลาว สู่น้ำใจชาวอุบลนะครับ
มาครับ
ข้อมูลเครื่องให้จาก
ชมกันครับ
น้าเสือนะฮะ
ลุ่มลำภูออฟโรดนะครับ
แต่ผลปรากฏว่าสาระไม่ได้เฮียอะไรเลยครับพี่น้องครับ
แม่โกดไม่มีสาระเลย
เออแม่งจ๋าจ้าอย่างเดียวจ๋าจ้าอย่างเดียวผมผมกำลังจะหาสาระให้ท่านผู้ชมนะฮะว่าเครื่องยนต์เนี่ยใช้เครื่องยนต์อะไร
ดูครับ
เออหา
ยังไงนะฮะ
แม่หัวกับเสี่ยจอมนะครับ
กับมันไม่ได้แล้วครับ
หาไม่ได้เลย
ลุ้นกันดูครับมาแล้วครับ
คลีนแล้วไปแล้วจ๋าจ้า
มาแล้วครับแม่หัวมาแล้วครับ โอ้โห เอารถเสี่ยจอม
อ้าวเกิดอะไรขึ้น
เอา เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
คือประกาศโมไปว่างงเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าใจถูกต้องแล้วไปโลดเออ
แล้วมึง
แต่
เอา
โอ้มันรอกันมันรอกันมันจอดคุยกันอยู่
เอาไม่ทราบยังไงนะครับ เอา
เออวางแผนการวางแผนของแต่ละทีมไม่เหมือนกันครับ
กูก็กูก็เพิ่งเห็นว่ามึงคนละลายแล้วมึงจอดรอกัน
ไม่ทราบยังไงนะครับ <laughs> แบบนี้ครับพี่มา โอ้
โอ้ระมัดระวังครับ
ครับ
เออมันจอดคุยกันอยู่ มาแล้วครับเออมึงจะไปก่อนหรือกูจะไปทีหลังเอาแล้วครับคันแรกนำไปแล้วครับ
ไปครับ
ทีมไหนเฮ้ยเอาเสมอสูสีขันหน้า
ไปครับ
ขันแถวหน้าจอดล้อต่อล้อเท่ากันแล้วกระโดดโค้งลงมากันกันกันโอ้
ดันไปเลยนะครับ
ลงลงตอนนี้ ขึ้นเลยครับมันปั่นขึ้นครับโอ
โอ้โห้
ยปั่นขึ้นเลยครับตอนนี้
กระโจนน้ำอย่างโหดครับ
โอ้คันที่สองไล่ตะโกนเน้นดึงลากวิ่งลงแล้ว
โอ้สุดจัดมากครับ โอ้โห
โอ้โหนั่นนะครับท่านผู้ชม
น้ำแตกน้ำแตก
โอ้โห
กูบอกออกไม่ได้เลยเสือไม่มีทางขึ้นหรอก
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ
ไอ้พวกข้าวกระบอกเนี่ยตายมาหลายรายแล้ว
ใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆครับ
เท่ากันแล้วครับตอนนี้เท่ากันนะครับไล่ตะโกนลิ้นไล่แล้วครับ
เอาดิเอาดิ
ไล่ที่นะครับ
โตเอ้ย
โอ้ยโคตรแรง
ดูดิ
ปั่นตกน้ำหน้าเพื่อนนี้
เออปล่อยมันไม่ต้อง
เอาเอา
แรงอย่าไปขู่มัน เออกูให้มึงห้าเทคเลยอ่ะ เออกล้าบอกด้วยอ่าปล่อยมันเอาเอาอย่า
วินนะครับ
driver กับ co-driver คุยกันนะครับผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องค
ต้องวิน ต้องวินนะครับ
โต
รับก็ในไลน์นะครับ
เขาจะให้ take ประมาณสักสอง take นะครับ
ในที่สุดก็วินละแกะวินละ
สองสาม take ครับ
แล้วมึงจะเทคกับเหี้ยอะไรอะผมก็ไม่เข้าใจ
นอกนั้นต้องวินนะครับเดี๋ยวลายสนามพังครับ
วินตั้งแต่แรกซะก็ดีนะ เอา ล้อไปขุดดินซะ
คนละลายนะครับคนละลายวางแผนให้ดีนะครับ
คนละลาย บอกแล้วบ่อเนี่ยอีวันเขาขุดมาเพื่อสะกดวิญญาณ ลายพัง มันมันมัน take take อย่างเงี้ยพี่เสือ take บ่อยๆไม่เกินสาม ไม่งั้นละลายพัง
ไปครับในหัวไปครับ
ไอ้คันที่ตามมาชิบหาย
ใจเย็นครับใจเย็น
อ๋อเลฟซี่ดูอยู่ครับเลฟซี่อยู่ข้างบนเนินอยู่สั่งการไว้ได้ตรงนั้นอยู่
ไปครับไปครับ
ถ้าถ้าบอกห้าม take นี่คือต้องวินเลยใช่ไหม
ไปครับ
คือบอกหมดเวลา take แล้วต้องวินอย่าดื้อดื้อไม่ได้นะครับดื้อ
มาแล้ว
ไป
ไม่ได้
ครับมาแล้วครับใครจะโผล่ก่อนครับครับวิ่งทำงานดีครับลุ่มระบบออฟโรดครับโอ้ยขึ้นมาแล้วครับ
ครับเราไปก่อนแล้วครับ ไปครับ ไปครับ เมียด่าให้มาแข่งนะครับ
ใช่
โอ้
ใช่ในหัวเราขับปะวะ
ในหัวนุ้ย
ใช่ไหม
อ่ะขึ้นเรียบร้อยครับ
ลำนี้นะครับ
อ่ามันจะเก็บวินได้ไหมเนี่ย
มาดูเสี่ยจอมนะครับ
ปล่อยปล่อยให้ใน
มันลุ้นตรงนี้เนี่ย
เหลือเสี่ยจอมนะครับ
ปล่อยให้ในหัวกูขับไป
อ่าวินครับใจเย็นครับใจเย็น
ด้วยด้วยด้วยความคิดถึงไอ้เอฟวัดป่า
อ้าวคู่ต่อสู้เราก็ ไปครับ ไปไปในหัว ไปไป ไปเราขึ้นแล้วครับ ไปครับโอ้เยี่ยมมากครับเราเยี่ยมมากครับ ระวังด้วยนะครับ co-driver สองคนระวังด้วยครับ ระวังด้วยครับระวังกันด้วยครับระวังด้วยครับระวังครับเนระวังครับ นะครับช่างเล่นะครับ ช่างประจำทีมเรานะครับ ลุ่มลำพู เมียด่าให้มาแข่งครับ ใส่ safety ก่อนนะครับ safety ก่อน ดูคันนี้ครับ
ถ้ามีแอร์ล็อกให้คืนนี่นี่
ครับ
ยิงแอร์
ครับ
หาใช้มีแอร์ได้คันนี้
ครับ อาวุธเยอะก็อาวุธเยอะก็พัง
แอร์หน้าหลังเนาะ แอร์หน้าหลัง
พวกผมเคยเล่นอาวุธเยอะมันพัง
เออ
มันพังไว้นะ
แอร์ เราเรื่องผลมันก็เรียบร้อย
แม่นครับ โอ้โหยังกับฝนตก ไปแล้วครับลุ่มลำพูไปแล้วครับ ลุ่มลำพูเราไปแล้วครับ
ศูนย์แปดในหัวด้วยมาแล้วครับศูนย์แปดนำหน้าครับ
ไปแล้วครับในหัวครับใจเย็นๆใจเย็น
โอ้โหมาด้วยกันทั้งคู่เลยครับทั้งพี่ทั้งน้องเอาละวะกูตั้งลำก่อนเว้ยกูจะลงหรือไม่ลงดีวะ
ใจเย็นชน ชน โอ้โห ใจเย็น ใจเย็นๆกันใจเย็น
เออ เออเดี๋ยวแม่งลงกันแน่มึง เอาละครับลำมันใหญ่ครับต้องตั้งลำใหม่นะครับ
สายแตกแล้วครับ รถในหัว
ลงกระจุยโคนลงมาแล้วตามด้วย
ทำเวลาได้ดีครับเอาไป
โอ้โหสามสี่ต้องตามเพื่อนไปแล้วครับ
ไปเสี่ยจอมไป
เวลาแข่งกับตัวเองครับได้หัวด้วยไปแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โห
ไป
สามสี่ครับตระกูลเดียวกันครับไล่ตระกูลลิม
เออ
อาพีติคุณพี
นี่ครับไล่ตระกูลลิ้มพี่ใหญ่ใจดีแล้วครับสนับสนุนอยู่แล้วครับ
ลุ่มลำพูออฟลูดไปนะจ้าจ้ากูไม่ฟังใครแล้ว
ปีหน้า ออกคันใหม่เลยครับผม
ห้าหนึ่งเกิดอะไรขึ้นกับห้าหนึ่งห้าศูนย์แถวแถวนั้น
เรามีคันใหม่เตรียมไว้รอครับ ดูครับดูในหัวเราจะกระโจนลงนะครับ
ระวังนะจ้าระวังระวังเขตนี้
รุ่นทีมเราทำเวลาได้ดีนะครับรุ่นลำพูออฟโรด เก่งมากครับ
ขึ้นมาหรือยังครับอ้าวมาแล้วครับลำแรกมาแล้วครับต้องลงกระโจนโนนลงมา
ได้ ผมดูได้ถ้วยแน่ครับเรา ได้ได้ถ้วยแน่ครับรุ่นทีม
ออกไปนะครับต้องออกไปอ้าวไดเวอร์คันที่สองต้องวิ่งมาหยุดเวลาแล้วครับท่านผู้ชม
โอ้โห อุ้ยน่ากลัวครับ วินขาดน่ากลัวนะครับ
บอล็อกวิ่งนี่หัน
ทำเวลาแข่งกับตัวของเขาเอง
แบบนี้สงสัยจะต้องได้ถอยมาดึงแล้วนะครับ
กดเวลาหยุดได้ หนุนห้าศูนย์ห้าหนึ่งครับมันจะเอาตัวรอดได้หรือไม่
แบบนี้ต้องได้ถอยมาดึงกันแล้วครับ
ห้าหนึ่งผู้พี่ขึ้นมาแล้ว
ถอยมาดึงกันถอย
ถอย
เหลือผู้
มาดึงกัน
มาดึงครับถอยมาดึงครับ
น้องครับ
ถอยถอยคันนั้นมาดึง
เออเหลือผู้น้องห้าศูนย์เอารถออกเลยครับ
เอา เอาลองเทคดูนะครับ เอาเทคดูครับ เทคครับ
ศูนย์แปดสามสี่เอารถออกเลยครับ
เสียงดังปักปักแล้วครับ ไม่น่าขึ้นครับ ขาดแล้วครับ
มาดึงถอยมาดึง
อีกครั้งหนึ่งนะครับ เสียงเหมือนอะไรจะขาดแล้วครับป๊อกแก๊กละ
เอาไปแล้ว
<laughs>
เอาหน่ะ
เอาหน้าอ่าเรียบร้อยมั้ง คิดว่าครั้งนี้น่าจะปั้งแน่นอนปั้งไหมปั้งไหมปั้งไหม
ถอยมาดึงไปเอาเชือกมาดึงไปเอาเชือกมาดึง
โอ้โหคนขับครับดู โอ้โห
เชือกมาดึงเชือกมาดึง
เปียกยันไข่นะครับ
ถอยมาอีก
สุดยอดครับ
คู่ต่อไปแปดแปดสี่สี่สองสี่ศูนย์สามครับ รถจอดรอในปั๊มเพิ่มแล้วห้าศูนย์ห้าหนึ่งครับห้าหนึ่งต้องถอยเพื่อช่วยเพื่อน จะเอาห้าศูนย์ขึ้นมามันจะเอาขึ้นได้หรือไม่
เอาครับ เดี๋ยวจะดึงขึ้นเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห ข้างใน เป็นไงครับ เดี๋ยวดึงขึ้นนะครับ
อีกสองนาทีครับไหวไหมครับ ถ้าไหวต้องรีบครับอีกสองนาทีเอาขึ้นมาได้แล้วครับ
ไม่มีไม่เหลือครับ ไม่เหลือครับ ขึ้นได้ครับ
ต้องเก็บสายลากเร็วๆแล้วครับไม่งั้นงานงอกแน่นอนครับท่านผู้ชม อุ้ย ห้าหนึ่งต้องมาครับต้องรีบเก็บสายแล้วครับห้าหนึ่งต้องขยับแล้วครับ โอ้โหต้องรีบครับ ยัดใส่ท้ายรถก็ได้ครับท่านผู้ชมโอ้ยห้าหนึ่งต้องเคลื่อนแล้วครับถ้าไม่เคลื่อนงานงอกครับห้าศูนย์ตามมาไม่ได้
ดูครับ
เทศเทศโอ้โห
ดูครับ
เดินออกแล้วเดินออกนอกแล้วสงสัยคงไม่ดับ
มาเป็นคันกลับบ้านอาจจะ เป็นเข่งนะครับ เอาเหยียบหลักไปเลยครับ
ห้าหนึ่งไปแล้วครับไส้บรรลัยแล้วครับ
โอ้ย เอากว้างแล้วครับ เลนกว้างแล้วครับ ไปเลยครับ
กระโจนโคนมาแล้วครับท่านผู้ชมโอ้ยน้ำแตกมาเลยมึงเอ้ย
โอ้โห โอ้ย แห้งแล้วครับน้ำ บ่อน้ำแห้งแล้วครับ
เออน้ำบานเชียว
<laughs> โอ้โห
โอ้โหปั่นสู้แล้วครับปั่นสู้ห้าศูนย์ลงตามเพื่อนนะครับ ต้องทำเวลาเวลาอยู่ที่ห้าศูนย์นะครับไม่ใช่เวลาอยู่ที่ห้าหนึ่ง
แหม ไปครับ
ห้าศูนย์ต้องไล่ครับห้าศูนย์ต้องไล่บี้ ระมัดระวังด้วยตาเท่าทางฝั่งนั้น ลงมาเลยครับลงมาเลยครับ ห้าหนึ่งออกมาแล้วครับเอาแล้วครับเจ้าสเตล่ามาแล้วหล่นหรือเปล่า
เรียบร้อยครับ เอา จอดเลย
เอาลงได้ครับอนุญาตครับไปแล้วครับเอารถออกไปเลยครับโอ้ยสงสัยเจ้า
เรียบร้อยครับ